เขามาเป็นคู่ค่ะ เอ๊ะ เขากินอะไรกันเอ่ย นกน้อยๆค่ะ
น่ารัก
เออ น่ารักลูก แหม่มก็เลยไปเอามือถือมาถ่ายไว้แล้วเขาไม่หนีเราด้วยนะ เนี่ย อืม น่ารักอะ กินเลยลูก กินเลยค่ะ เอาเลย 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 ตามสบายเลย ตรงนี้เป็นสวนเล็กๆหลังบ้านพักป๊าป๊าค่ะ ก็จะมีต้นไม้ที่เราปลูกไว้ อ่ะ เห็นตรงหน้าเลยมะเขือ มะเขือเปราะใช่ไหม มะเขือเปราะเล็กๆออกแล้วเนี่ย เห็นมะเขือเปราะ ชุบชุบชุบ อ่า ก็เก็บกินได้บ้างแล้ว อันนี้นกน้อยๆ น่ารักดีค่ะ นะเขามาเขาไม่หลบเลย เขาไม่กลัวเราด้วย อันนี้ต้นมะนาวต้นนี้ ตัดไปบ้างแล้วให้แตกใหม่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่ง ในกะเพราแห้งหมดละ มันร้อน ตะไคร้ก็จะไปแล้วค่ะ ตะไคร้ มีมะเขือพวงที่กำลังเก็บกินได้ แล้วก็กล้วย กล้วยออกบ่อยมาก กล้วยที่แทบไม่ต้องซื้อเลย เล็บมือนางอร่อยด้วยค่ะ เนี่ย ตอนนี้เขาเริ่มหยุดผลิตแล้ว เพราะมันร้อน อันนี้มะม่วงค่ะ ฝรั่ง ไกลๆมีส้มจี๊ดสีเหลืองๆ แต่จะอาจจะมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็ อ่า มีอะไรอีก อ๋อ มะนาว ต้นนี้มะนาวออกเยอะมากเลย แต่เมื่อเช้าเพิ่งตัดไปเกือบสิบลูก อ่ะ ยังคาอีกลูกหนึ่งอยู่นี่ มะนาวก็เยอะค่ะ มะนาวเยอะ อันนี้จะเป็นพวกไม้ด่าง ไม้ฟอกอากาศที่ช่วยกันปลูกเพราะอะไร เพราะว่าน้องกิฟเขาเรียนออนไลน์ตรงนี้ แล้วฝุ่นมันเยอะอะ ฝุ่นค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ค่อนข้างจะร้อน ก็เลยจำเป็นต้องมีไม้ฟอกอากาศตรงเนี้ย ทั้งหมดนี่คือไม้ฟอกอากาศหมดเลยนะคะ ปลูกไว้ให้น้องกิฟ น้องกิฟเขาเรียนอยู่ตรงเนี้ย